สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 643 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย กระบี่โหยหวนเขย่าเก้าดินแดน โอ้หุยเชิงข้าได้เรียนรู้ความลับของกายเนื้อของเจ้าแล้วข้าสามารถมองทะลุมันได้แล้วละ วิธีกระบี่สงครามทำลายล้าง โอ้หุยเชิงข้าได้บอกเจ้าแล้วไง ว่ากายเนื้อของเจ้าถูกข้ามองออกแล้ว เจตจำนงแห่งเทพเจ้าสงครามทำลายทุกสรรพสิ่ง ผู้ชายคนนี้สามารถค้นพบหัวใจมุกเต๋าของข้าได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เจ้าคงจะใช้หัวใจมุกเต๋านี้เพื่อฟื้นฟูร่างกายของเจ้าสินะ ในเมื่อเจ้าล่วงรู้แล้ว วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า วันนี้ข้าจะทำลายเต๋าของเจ้าและก้าวเข้าสู่ระดับพลังวรยุทธ์ขอบเขตอมตะ แม้เส้นทางของเจ้าคือการทำลายเต๋าของอัจฉริยะหรือพิชิตสังหารอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบ แต่ไม่ว่าเจ้าจะใช้วิธีการใด เจ้าจะไม่มีวันทำลายเต๋าของข้าได้ ชินหนานพื้นที่อมตะโบราณสองแห่งสุดท้ายกำลังจะเปิดออกแล้ว อะไรกันทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในเวลานี้กันล่ะ ชินหนานถ้าหากเจ้าไม่มั่นใจว่าจะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้ เจ้าควรไปยังโลกใบเล็กหยินหยางในตอนนี้ เจ้าไม่สามารถเสียเวลาได้อีกต่อไปแล้ว บัดซุบเอ้ย จอมยุทธอูข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยข้าไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าได้อีกต่อไปแล้วพื้นที่อมตะโบราณสองแห่งสุดท้ายกำลังจะปรากฏขึ้นถ้าหากข้าไม่ไปตอนนี้ข้าก็จะไม่สามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้ชินหนานในเมื่อเจ้าไม่มีเจตนาที่จะต่อสู้แล้วหากบังคับให้เจ้าต่อสู้มันคงจะไม่เป็นการดีถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่บังคับให้เจ้าลังอยู่อีกต่อไปแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะเจ้าต้องกลับมาสานต่อการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อตัดสินว่าใครคืออมตะที่แข็งแกร่งที่สุด ได้เลยข้าจะต่อสู้กับเจ้าให้ถึงที่สุดว่านเซียวพื้นที่อมตะโบราณสองแห่งสุดท้ายกำลังจะเปิดออกพวกเราไปกันเถอะพื้นที่แห่งนี้ไม่อาจจะทำให้เราก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะได้ดังนั้นเราอาจจะเสียโอกาสหากยังอยู่อีกต่อไป ก็ได้ข้าจะไปกับเจ้าเอง ข้าแทบจะทนรอการต่อสู้ของเราไม่ไหวแล้ว ในเมื่อพื้นที่อมตะโบราณทั้งสองแห่งสุดท้ายกำลังจะปรากฏขึ้นแล้วเราจะมุ่งหน้าไปที่ไหนกันล่ะ ไปยังโลกใบเล็กหยินหยางทำไมต้องไปยังโลกใบเล็กหยินหยางด้วยล่ะในเมื่อวิหารวังสวรรค์แสงจันทราอยู่ใกล้กว่านะ ไปที่วังสวรรค์แสงจันทราจะไม่ดีกว่าเหรอ วิหารวังสวรรค์แสงจันทราเหมาะกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีหรือผู้มีพรสวรรค์โดดเด่นด้านน้ำเสียงเจ้ามีความสามารถเช่นนั้นอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้ข้าเข้าใจแล้ว ชินหนาน เจ้าจงระวังตัวให้มากนะ ข้ามีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนัก แต่นี่คือพื้นที่อมตะโบราณแห่งสุดท้าย เจ้าจะต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ละ 1 วันต่อมา เมืองนี้เรียกว่าเมืองโบราณหลิวเย่ เมืองนี้ได้ทะลุระดับของอาวุธอมตะไปไกล เปรียบได้กับอาวุธกึ่งเต๋าก็ว่าได้ เมืองโบราณหลิวเย่นี้ผู้คนของวังอมตะมังกร ได้ใช้มันเพื่อเป็นสถานที่วางเดิมพันโดยเฉพาะ ผู้อาวุโสทั้งสามข้าจะมุ่งหน้าไปยังในเมืองนะ ชินหนาน เจ้าไปเถอะ พวกเราทั้งสามจะลังรอเจ้าอยู่ที่นี่ ใช่แล้วละชินหนาน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้ว เจ้าต้องคว้ามันมาให้ได้ละ และไม่ต้องกังวลอะไรนะ เราจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เจ้าพบเจอ แม้ว่าจะเกิดภัยร้ายแรงก็ตาม ผู้อาวุโสทั้งสามไม่ต้องกังวล ข้าจะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะให้จงได้ คนเยอะมากเลย ยิ่งมีจำนวนคนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น สิ่งที่ข้าต้องการก็คือฉากสักขีพยานที่ยิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์เจ้าคงจะเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคร้ายชินหนานอย่างนั้นเหรอ ฮะ เจ้ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธชินหนานเจ้าเป็นหนึ่งในอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบของแคว้นอมตะขนาดเล็กสางซินเทียน ผู้อาวุโสของเราอยากจะเชิญเจ้าไปยังวังรับรอง อัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบคนอื่นก็มากันแล้วเช่นกัน ผู้อาวุโสของเราจะจัดงานเลี้ยงในคืนนี้เพื่อเป็นการต้อนรับพวกเจ้าทุกคน ข้าหวังว่าจอมยุทธชินหนานจะยินดีตอบรับคำเชิญจากสำนักอมตะวังมังกรของพวกเรานะ ย่อมไม่ปฏิเสธสหายโปรดนำทางด้วย ณ วังรับรอง จอมยุทธชินหนานงานเลี้ยงจะจัดขึ้นที่ห้องโถงใหญ่กรุณาตามข้ามาด้วย พี่ชินหนานอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธชินหนานนี่เราได้พบกันอีกแล้ว พี่หนานไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะชิวหง จอมยุทธสวีเชียนจือวันนี้เจ้าช่างดูดียิ่งนัก ขอบคุณสำหรับคำชม เอ๊ะ นั่นคือ นกเทพสีทองอมม่วงอย่างนั้นเหรอ ชินหนานเจ้าห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของข้าให้กับเซียนจือเด็ดขาด ใช่แล้วละ นี่คือนกเทพสีทองอมม่วง ข้าบังเอิญเจอมัน แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างมันก็ยังติดตามข้าอยู่ ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจเมตตารับมันเป็นสัตว์พาหนะของข้านะ หน่อยชินหนาน เจ้านี่มันช่างไร้ยางอายเสียจริง